สบายดีพี่น้อง ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> เพื่อออกมามันสิเป็นอะไรแหละ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ก็บ่สวยปานใด 6 โมง 6 โมงเต็มเลย ตะเว็นกำลังโผล่ โอ้ มันโผล่สูงเลยนะตะเว็น โอ้ กับบรรยากาศยามเช้าๆ ไปตรวจสอบนำกันพี่น้อง ว่ากบเฮาสิยังเหลือจักโต มันสวยจะว่ามันหลุดไปเบิดแล้วบ่จัก ติดตามบรรยากาศพี่น้อง พ้อกันสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งบรรยากาศ น้ำหมอกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกจะว่ามาแฮงอีหลี ย่านบ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้อง ฝนก็คือบ่มี พี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี่ ถืกอีกแล้ว หลังแรกพี่น้อง หลังนี้บ่ถืกพี่น้อง หลุดไปแล้ว สวยแล้วมันก็หลุดเด้อพี่น้อง กบก็ได้ หลังนี้ก็หลุดไปแล้วพี่น้อง ป๊าด ถืกจนหลัง บรรยากาศน้ำหมอกลงเนี่ย น้ำหมอกลงแฮงปานยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังสิมาอยู่บ่น้อ คิดยากแล้วนี่นะ ข้าวกำลังแห้ง เบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง แล้วก็ได้ตัวเดียวตัวแรก ได้ตัวเดียวตัวแรก หลังนี้ก็หลุด เอ้า หลุด หลุดไปอีกแล้ว มาลุ้นอยู่หนองอีกพี่น้อง อยู่หนองน้อยตัวนี้มันสิมีบ่ มารอบนี้บ่ถืกเด้อพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ไม่ถูกเลย ทางนี้เรียบร้อยพี่น้อง ถืกอีกแล้ว คืนนี้บ่ถืก หากะถืกเช้านี่แหละ หลังนี้บ่ถืก ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ต้นมะขามพี่น้องเอ้ย ต้นมะขาม หลังนี้บ่ถืกพี่น้อง หลังนี้บ่ถืก หลังนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง ตัวน้อยบ่มี มีแต่กบน้อย กบน้อยพี่น้อง ใส่แต่แคมป่าเลยพี่น้อง แต่ว่ากบมันคือแบบมีแต่ตัวน้อย บ่มีตัวใหญ่ ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็บ่ถืก ฟืนจะตัดลงเตา บ่หมานปานใดมื้อนี้พี่น้อง บ่คือมากับน้องน้ำมื้อนั้น โอ้ หมานแฮง มามื้อนี้แบบว่ามันน้ำขอนมันเบิดเลยพี่น้อง มันแห้งเบิดแล้ว มื้อมากับน้องน้ำมันน้ำขอนหลาย ก็เลยถืกดี เลยถืกดีพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มามื้อนี้น้ำขอนแบบแห้งเบิดแหละ ถ้าแต่ฝนพี่น้องเอ้ย จักเฮิงปานใดแหละ ข้าวก็สิตายปลาแล้วแหละเบิ่ง ข้าวกำลังงามพี่น้อง ฝนเพิ่นมานั่น มาถิ่มช่วง ถิ่มช่วง แต่บ่ฮู้มันสิเป็นจั่งใดเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เห็นแต่แดดแล้วแหละ น้ำหมอกลงส่ำกับยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มาสามรอบก็ถืกสามรอบพี่น้องเอ้ย หลังนี่นะ โพด หมานแฮงหลังนี่นะ โพดว่าหมานพี่น้องเอ้ย มาสามเทื่อก็ถืกสามเทื่อ กบน้อยพี่น้อง หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก นาข้าวก็บ่งามปานใดดอกนี่พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยงามปานใด ได้จักโต ได้ห้าโตพี่น้องตอนเช้า ตอนเช้าได้ห้าโต กบเฮาพี่น้อง ได้พอได้กินอยู่ นี่ บรรยากาศอยู่เถียงนาคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศอยู่เถียงนา รอแต่ฝนพี่น้อง งุ่นเดียวก็บ่มีเลย จักมื้อใดสิมา รอฟ้ารอฝนอยู่ไฮ่อยู่นาแหละพี่น้อง ข้าวก็เริ่มแห้งเริ่มหยังเบิดแล้ว น้ำหมอกลงจนเปียกพี่น้องเอ้ย หมอกลงจนเปียกจนอันนั้น น้ำหนองน้อยเฮาก็สิแห้งแหละ ที่เฮาเลี้ยงปลาไว้ก็ได้ แดดออกเลยพี่น้องเอ้ย สิฮ้อนคือเก่าแล้วมื้อนี้ ตื่นเช้ามากะตะเว็นโผล่เลย บ่มีอันขี้เมฆหยังเลยนะ เบิ่งบรรยากาศแหละ บ่มีขี้เมฆหยังเลย ตื่นมากะตะเว็นโผล่แล้วกะฮ้อนโลด ข้าวก็กำลังงามพี่น้อง แต่ว่าฝนก็มาถิ่มช่วง มันสิเฮ็ดแบบว่า ยามมันคนอยู่โคกมันสิเฮ็ดให้แห้ง แต่ว่ายามมันตกกะคนอยู่ใกล้ๆ ตาฝั่งเซมันก็สิท่วมพี่น้อง ถ้าเบิ่งเดือนต่อไปนี่ มันสิตกหนักขนาดฝนนะ มันสิเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปแฮงขนาด นั่นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาเลยเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ไปยามเบ็ดพี่น้อง ได้ห้าโต ตอนเช้าก็มาเป็น 10 กว่าโตพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ไปแล้ว